สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปชมสวนของป้าต้อมกันนะคะ คือมีเพื่อนจากประเทศอังกฤษสองคนนะคะ มาเที่ยวที่ประเทศไซปรัส เราก็เลยพาไปซื้อผักที่สวนของป้าต้อมค่ะ พอมาถึงเราก็ทานอาหารอร่อยๆแซ่บๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงสวนไปหาเก็บผักกันค่ะ
ผัดเผ็ดแกงอะไรเนี่ย แล้วเขาเอาพวกข้างเคียงไหมพวก
วันนี้มาชมสวนป้าต้อมนะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะ มีต้นพริกเยอะเลยอะ
ฝนตกแล้วเออ
<laughs> โอ้ยอันนี้อันนี้ต้นอะไรอะมะเขือเปราะเออมะเขือพวงใช่ไหม โอ้ยมีมะเขือพวงด้วย อืมพริกเยอะมากเลยอะ ทำอะไรคะคุณ
เก็บมะเขือ
เก็บมะเขือแล้วคะ อะไรนะ
ผักกาด
ผักกาด
อืม
ต้นใหญ่เนาะ
อืม
ไม่ใช่กวางตุ้งเหรอคะเหมือนกวางตุ้ง
กวางตุ้งนั่นแหละลูก
ก็นั่นแหละ
อ่า
ผักกาดกวางตุ้ง
อ๋อ
กาดกวางตุ้งนั่นน่ะ
อันนี้เขาเก็บได้หรือยัง
ผักกาดให้เขาเก็บมะเขือพวงให้เขาไง
โอ้ยอ่ะเขาไม่ได้โทรสั่งล่วงหน้าบอก
ก็เก็บสิ เก็บ
ไม่รู้จะเก็บพวงไหน
เอาไม่รู้จะเก็บแน่แน่แน่พวงเนี้ยเก็บ
มันเยอะเกินนะ
เนี่ย
ต้นมะละกอนะคะ อืม ไข่ โอ้โห สวนป้าต้อมมีมะละกอเยอะมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆ ไข่ นี่ก็มีอีก ดกมาก อันนี้ก็มะเขือ มะเขือพวง ต้นพริก ผักกวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็พริก นี่นะคะมะละกอ มะละกอเยอะมาก อันนี้ต้นกระถิน มะละกอต้นนี้ดกมาก ดู ลูกใหญ่ๆนะคะ มีกิ่งเยอะมากด้วย นู่นกิ่งนู่นอีก นี่อีก พวกเราก็ได้ผักขนกลับบ้านกันเยอะเลยนะคะ ทั้งพริกสดเอย มะละกอเอย พริกแห้ง มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะระ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ